นี่นะครับ อ่า อาการก็ มันเปิดแล้วก็ช็อตนะครับ เปิดแล้วก็ช็อตด้านในนะครับ อันนี้เนื่องจาก แผ่นเมกานะครับ แผ่นเมกาอันเก่านะฮะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี่เราถ่ายดูนี่ครับ ช่องนี้นะฮะ แผ่นเมกานะครับ ช่องนี้ นะครับ ก็มัน เสื่อมสภาพนะครับ นี่เห็นรอยไหม้นะครับนี่รอยไหม้ จะทำการ อ่าจะเปลี่ยนนะฮะ แผ่นเมกานะฮะ เรียกแผ่นเมกานี่ครับ ผมซื้อแผ่นใหญ่มา แล้วก็เอาแผ่นเก่ามาทาบนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ทำการซ่อมก่อนนะครับ นี่ครับก็ตัดแล้วก็ประมาณนี้นะครับ แผ่นโอเมก้าแผ่นใหม่นะครับ แผ่นเมกาแผ่นใหม่นะครับเราทำการใส่นะครับ ใส่ ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ครับได้ทำการเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมา test ดูนะฮะว่าใช้ได้หรือเปล่านะฮะ นะครับคือการทำการซ่อมนะครับ test ดูนะฮะ อ่ะอันนี้ใส่ไปเลยนะครับ นะครับ น้ำที่ ใส่นะครับ ในการซ่อม เดี๋ยวรอดูนะครับ อ่า อันนี้ก็ทำงานปกติแล้วนะครับ ไม่ช็อตนะฮะ อันนี้หลังจากเปลี่ยน แผ่นเมกานะครับนี่ แผ่นเมกาอันเก่านะครับ มันเสื่อมสภาพมีปัญหานะครับ ก็ได้ทำการตัดแผ่นใหม่นะครับ เราดูนะครับว่า จะร้อนไหม อ่าเสร็จแล้วนะครับผมก็หลังจากการ ซ่อมนะครับ จะดูว่ามันร้อนหรือเปล่า โอ้ร้อนคุก นี่ร้อนนะครับนี่ ร้อนนะฮะ นี่เห็นควันไหมฮะ ควันออกเลย โอเค หลังจากการซ่อมนะครับนี่ อ่าแนะนำให้ใส่ใส่แผ่นอันนี้ให้ให้ตรงนะ จะสะบัด นะครับ ก็คือ หลังจากการซ่อมนะครับ แผ่น เมกานะครับ พังนะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ อุณหภูมิ ร้อน ได้ใจ โอเค รู้เรื่องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า เปลี่ยนแผ่นเมกานะครับ นี่ฮะแผ่นเก่านะครับ นี่เปลี่ยนแผ่นแผ่นใหม่นะฮะ เรียบร้อยดีครับผม ความร้อน อ่าใครสนใจก็ทักถามได้นะครับบายช่างกรนะครับผม